คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์กันอีกครั้งนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 ครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลอัดแน่นกันเช่นเคยครับในศึกยูโรป้าลีกนะครับที่จะลงทำการแข่งขันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20-30 คู่กันเลยทีเดียวนะครับและจะแข่งในเวลาพร้อมกันหมดในเวลาตี 3นะครับเดี๋ยววันนี้จัด 2 ตัวชัวร์หน้าช่องกันให้นะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับก็สามารถปัดเข้ามาได้ที่หน้าช่องนะครับจะมีทางเข้าอยู่ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรือจะเข้ามาอีกหนึ่งช่องทางครับเป็นช่องทางไลน์ @ft1 เข้ามารับโครงการหรือวิเคราะห์ฟุตบอลตัวอื่นๆนะครับแล้วก็จะมีโครงการ 3 โครงการ 5 นะครับอยู่ใน อาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์กันด้วยสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจัด 2 ตัวชัวร์หน้าช่องให้ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปดูในศึกยูโรป้าลีกคู่แรกครับสเตอัวบูคาเรสต์นะครับเจอกับแมนยูไนเต็ดซึ่งวันนี้เจ้าบ้านอย่างสเตอัวบูคาเรสต์นะครับเป็นรองนะครับรองแมนยูไนเต็ดแน่นอนครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดช่วงหลังเนี่ยถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากนะครับสามารถเก็บชัยชนะได้ทุกๆนัดเลยนะครับติดต่อกันมาแล้วนะครับบอกว่าวันนี้แมนยูไนเต็ดแม้ว่าจะออกเป็นทีมเยือนครับจะสามารถใช้ชื่อชั้นและก็คุณภาพนักเตะที่เหนือกว่านะครับจะบุกไปชนะสเตเอลบูเรสได้อย่างแน่นอนไม่ต่ำกว่า 1 ประตู ซึ่งวันนี้ rate ราคานะครับเป็นแมนยูไนเต็ดนะครับต่อแค่เพียงแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นถ้าสามารถเก็บ3คะแนนได้ก็ขึ้นบินกันเลยนะครับไม่ต้องรอนานส่วนคู่ที่2ครับจะเป็น เจ้าบ้านอย่างทีมเกาะอังกฤษเช่นกันครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเจอกับเอลบอร์ก็ต้องบอกว่าสเปอร์ช่วงหลังครับฟอร์มย่ำแย่เหลือเกินเหมือนเป็นฟุตบอลไล่โค้ชกันเลยมองว่าวันนี้ครับเปลี่ยนราคาครับสเปอร์เปิดมาถึง2ลูกควบเลยฟอร์มแบบนี้นะครับไม่น่าจะไหวนะครับโอกาสชนะถามว่ามีไหมสเปอร์นะครับมีโอกาสชนะแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อชั้นนักเตะคุณภาพอะไรนะครับแต่ฟอร์มมันไม่ดีนะครับมองว่าโอกาสที่จะชนะขาดถึง3ประตูเนี่ยยากเหลือเกินครับเต็มที่คงชนะแค่2นะครับแล้วก็ไม่แน่นะครับอาจจะไม่ชนะด้วยซ้ำวันนี้ขอลองไปที่เอลบอกครับสำหรับแนวทาง2ตัววันนี้นะครับถ้าอยากได้เพิ่มเติมให้ทุกคนนะครับปัดเข้ามาที่หน้าช่องนะครับจะมีทางเข้าลิงก์หน้าโปรไฟล์บอลทูเดย์รับรองนะครับประทับใจกันทุกวันกับแจ็คบอลทูเดย์แน่นอนนะครับวันนี้ฝากกันด้วยครับ2ตัวชัวร์หน้าช่องครับให้ไปที่แมนยูไนเต็ดแล้วเอลบอกครับรับรองประทับใจแน่นอนให้สุดบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์